สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราครับ เป็นขี้ไส้เดือนครับนี่ครับ ร่อนเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอาขี้ไส้เดือนไป ให้รุ่นพี่ผมดูครับ ว่าแกจะชอบไหม ร่วนดีมาก เพราะแกใช้ขี้ไส้เดือนอยู่ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่หนึ่งของเรา ขี้ไส้เดือน ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองของเราครับ กิ่งพันธุ์ครับ กิ่งพันธุ์กิ่งตอนนี่แหละครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็เตรียมเอา ไปส่งร้านค้าแล้วครับเนี่ย ก็มีกิ่งฝรั่ง กิมจู นี่ก็ ต้นซ้ายนี่ก็กิมจูครับ ต้นขวานั่นคือฝรั่งไส้แดงครับ กิ่งตอนก็มีกิ่งมะนาวกับกิ่งฝรั่งครับณตอนนี้นะครับ ชมพู่เราก็มีครับ แต่เรายังยังไม่พร้อมขาย ที่พร้อมเลยก็คือ มะนาวแป้นทวาย กับฝรั่งกิมจู ฝรั่งไส้แดง ผลิตภัณฑ์ตัวที่สามของเราครับ มะละกอครับ ลูกมะละกอนี่นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สามต้นที่ให้ลูก ก็มีความต้องการเยอะครับ มะละกอ แต่ผลผลิตเราออกช้าแล้วก็ได้น้อยครับ ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ เอามาปลูกเพิ่มนะครับมะละกอ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับ ก็เลยมีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหามาปลูกเรื่อยๆครับ ก็ มีตอนนี้มีผลิตภัณฑ์แค่สามตัวครับ จริงๆมันมีตัวที่สี่ก็คือตัวไส้เดือนเลย แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขายนะครับตัวไส้เดือน เพราะว่า ไส้เดือนเนี่ยมันมีจำนวนน้อยครับ เราไม่ได้ขยายเพิ่ม มันไม่มีพื้นที่ครับ จริงๆตัวไส้เดือนนี่ขายขายดีอยู่เหมือนกันครับ เขาซื้อไปตกปลาครับ ขีดละผมขายขีดละสามสิบบ้างห้าสิบบ้างครับ แล้วแต่จังหวะครับ โอเคครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ที่อยากทำเกษตร ก็หัดทำไปเหมือนผมนี่แหละครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ค่อยๆทำไปทีละอย่างสองอย่าง เดี๋ยวขายได้เองครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ